Hi Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกม ช่อง GamMariano นะครับ ห่างหายกันไปนานเป็นเดือนเลยสำหรับคลิปใน YouTube ที่แกมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ เนื่องจากช่วงนี้แกมยุ่งกับงานประจำบวกกับไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีสำหรับคลิปนี้ที่แกมจะมาพูดถึงนะแกมจะมาสอนคุณทุกท่านในการจองตั๋วหนังออนไลน์ล่วงหน้าในแอป Major Cineplex โดยสามารถใช้บัตร M Pass เป็นส่วนลดได้แล้วนั่นเอง ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่าปกติแกมเนี่ยดูหนังผ่านค่ายของ Major Cineplex ตลอดและแกมก็จะมีบัตร M Pass ที่สมัครเอาไว้ ซึ่ง M Pass ตัวนี้จะต้องเอาไปรูดเวลาที่เราจะต้องไปจองตั๋วที่หน้าโรงหนัง ซึ่งในแอป Major เนี่ยมันยังไม่มีฟีเจอร์ที่สามารถใช้บัตร M Pass เป็นส่วนลดได้ ปกติจะมีแค่ M Gen อย่างเดียว แต่ว่าณปัจจุบันนี้ในปี 2025 ทางแอป Major ก็ได้มีการอัปเดตฟีเจอร์ที่เราสามารถจองตั๋วหนังโดยใช้ M Pass ได้แล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจองตั๋วหนังโดยใช้ M Pass กันครับว่าจะเป็นยังไง อย่าลืมคุณทุกท่านคนละ1ไลค์1แชร์1 sub และ2ไลค์2แชร์2 sub ให้แกม และเราไปดูวิธีการเลยจ้า let's go
อันดับแรกที่เราต้องทำเราจะต้องโหลดเจ้าตัวแอป Major เข้ามาในเครื่องของเราก่อน ในคลิปนี้แกมจะสาธิตในเครื่อง iPad iOS ส่วน Android ทุกท่านก็สามารถทำตามได้เหมือนกัน เข้าไปที่ตัว App Store ถ้าเป็น Android ก็เป็น Google Play Store เสร็จปุ๊บก็ให้เรา search หา Major Cineplex ตรงนี้ เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นแอป Major Cineplex เราก็กดดาวน์โหลดได้เลย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเหมือนแอดแกมแบบนี้ให้เราเปิดเข้าไปในแอป Major ได้เลยนะจ๊ะ พอเราเข้ามาในแอป Major แล้วมันก็จะขึ้นหน้า home แบบนี้ ให้เราคลิกไปที่ปุ่มหัวมุมบนขวาที่เป็นรูปบุคคล เสร็จปุ๊บมันก็จะให้เราเข้าสู่ระบบสมาชิก โดยให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราเองนะครับ เสร็จปุ๊บก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบ เสร็จปุ๊บมันจะทำการส่ง OTP ไปที่มือถือของเราแบบข้อความ SMS ก็ให้เราเช็คมือถือของเราแล้วกรอกเลข OTP 6 ตัว พอกรอกเสร็จแล้วมันก็จะล็อกอินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ก็ให้เราเข้าไปดูตรงจัดการบัญชี มันก็จะขึ้นว่าเราเป็นสมาชิกของ M Pass อยู่นั่นเอง ตัวนี้แกมใช้เป็นแพ็กเกจ Standard บุคคลทั่วไปแบบจ่ายทีละ 3 เดือน จากตอนนี้แกมอายุ 23 พอดีแล้วก็ทำงานแล้วด้วย ก็เลยต้องเปลี่ยนจาก Student มาใช้เป็นตัวบุคคลทั่วไปนั่นเอง ราคามันก็จะต่างกันจ่ายแพงกว่านิดนึง แล้วก็ได้รับส่วนลดน้อยกว่าตัว Student นิดนึง ตรงนี้เราสามารถจัดการการสมัครสมาชิกของ M Pass เราได้ ยกเลิกก็ได้ จัดการพวกวิธีการชำระเงิน หรือว่าดูประวัติว่าเราเคยซื้อหนังเรื่องไหนไปแล้วบ้างเนี่ยกดดูตรงนี้ได้เลยเนี่ย มีบอก หมดเลย ขั้นตอนถัดไปคือทำการจองตั๋วหนังนะครับ เราก็เลือกหนังที่เราต้องการที่จะเข้าไปดูอย่างช่วงนี้ก็คือมีเรื่อง Fantastic Four ของ Marvel หรือว่า Superman ของ DC Jurassic World Karate Kid แล้วก็มีดาบพิฆาตอสูรภาคปราสาทไร้ขอบเขตที่มันจะเข้าเดือนหน้าเนาะก็อยากดูเรื่องไหนก็จิ้มเข้าไปเลย แต่ว่าพอดีไอ้แกมไปเก็บมาเกือบหมดแล้ว มันเลยไม่สามารถใช้ซ้ำได้ เดี๋ยวแกมจะสาธิตเรื่องที่แกมยังไม่ได้ไปดูแล้วกัน ก็คือ Karate Kid แล้วกันนะ เลือกมาเสร็จปุ๊บเราก็เลือกสาขา ของโรงหนังที่เราต้องการ อย่างเช่นไอแกมเนี่ยไปดูบ่อยก็คือที่รัชโยธินหรือว่ารัชโย มี 2 โรงเอง ไปดูภาคไทยแล้วกันรอบ 3 ทุ่ม 20 คลิกเข้ามาแล้วเราก็เลือกที่นั่งที่เราต้องการนะครับ ปกติแกมจะดูบนสุดอยู่แล้ว เลือกพรีเมียมเลย 310 บาท จิ้มไปเลยหนึ่งที่ กดดำเนินการต่อนะครับ เสร็จปุ๊บมันจะขึ้นให้เรายืนยันว่าข้อมูลที่เราเลือกถูกต้องไหมเราเลือก A1 เนาะจำนวน 1 ที่นั่ง แล้วเราได้ส่วนลดของ M Pass ด้วยตรงนี้มันจะมีปุ่มให้เปิดปิดว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้ ซึ่งระบบมันจะเปิดไว้ให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ต้องการที่จะใช้เราก็กดปิดได้ แต่เราจะใช้อยู่แล้วก็กดเปิดไป เมื่อกี้ลดได้ 260 บาทเลย ก็จะเหลือ 50 บาทนะจ๊ะ เนื่องจากเราใช้ M Pass ไปแล้วเนาะเราจะใช้ส่วนลดอย่างอื่นซ้ำไม่ได้นะ เสร็จปุ๊บก็ให้เรากดชำระเงิน และตอนนี้เราก็ต้องทำการเลือกวิธีการชำระเงิน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีให้เลือกหลากหลาย แต่ว่ายอดฮิตเลยเนี่ยคือ QR กับ e-wallet ที่เป็น True Money Wallet มันจะไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะ คลิกเข้าไปเลยชำระเงิน มันจะลิงก์ไปที่แอป True Money Wallet ของเรา และเราสามารถกดยืนยันการทำรายการจ่ายเงินในแอป True Money Wallet ได้เลย แล้วพอจ่ายเงินเสร็จปุ๊บ มันก็จะกลับไปที่แอป Major
โอเค เมื่อเราชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะมีตัวหนังขึ้นอยู่ตรงแถบๆเนี้ยเนาะเสื้อเนี้ยแกมเซฟรูปมาไว้อยู่ตอนนั้นไปซื้อตั๋ว Fantastic Four ดู มันก็จะเซฟเข้าไปในคลังของเราแบบนี้ โดยที่เราสามารถเอาตัว QR เนี่ยไปสแกนที่เครื่องขายตั๋วหน้าโรงหนังได้เลยนะจ๊ะ โอเคสำหรับท่านที่อยากจะดูประวัติของการซื้อตั๋วหนังย้อนหลัง ก็ให้เราคลิกที่ปุ่มขีด3ขีดมุมขวาล่างนะครับ เสร็จปุ๊บก็ให้เราคลิกที่ประวัติการซื้อตั๋ว มันก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยนะว่าเราซื้อเรื่องอะไรไปแล้วบ้างนะครับขึ้นตรงนี้หมดเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนจองตั๋วหนังผ่านแอป Major โดยใช้ M Pass นั่นเองสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยในขั้นตอนอะไรตรงไหนสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แน่นอนว่าตอบทุกคนแต่อาจจะตอบช้าหน่อยเนื่องจากแกมทำงานประจำในวันธรรมดาด้วยเนาะก็อาจจะไม่มีเวลามานั่งเช็คคอมเมนต์ตลอดเวลา
Okay.
มีอะไรก็สามารถทักมาคุยส่วนตัวได้ในทางเพจ Facebook โอเคสำหรับคลิปนี้แกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1 sub ให้แกมด้วยนะบ๊ายบายจ้าทุกคน